สองศูนย์สอง อัลสตอมเหมือนเดิม วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยวันมาฆบูชานะครับ หมายเลขอะไรครับ ช่วงนี้เจออัลสตอมบ่อยเหลือเกิน สี่หนึ่งหนึ่งสาม ช่วงนี้อัลสตอมมาสายเหนือบ่อยมาก
ส่วนได้ สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความส่งไปรษณีย์ชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากกระเป๋าให้ถูกต้องด้วยครับ สามสำหรับรถในชานชาลาที่หนึ่งตอนรถธรรมดาเที่ยวร่องที่สองศูนย์สอง สามสถานีพิษณุโลกไปสถานีกรุงเทพมีตัวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานคล้ายวันเกิดนะครับ ไฟเขียวแล้ว
ออกไปรษณีย์ชุมแสงไม่ได้ว่าใจส่งผู้โดยสาร
วันนี้วันสุดท้ายของงานคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ
ตามจิตบึงบรเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปประกาศครับ
โดยตัวงานก็ได้จัดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ จนถึงวันนี้แหละ ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของงานคล้ายวันเกิดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานประจำปีนะครับนะ ขอ โปรโมทล่วงหน้าเลย ถึงแม้ว่ามันจะอีกหลายเดือนก็ตามนะครับ งานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ จะเริ่ม ในวันที่ ห้าถึงสิบ ธันวาคมนะครับ แห่รอบตลาดอัญเชิญองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงแห่รอบตลาดในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ โปรโมทล่วงหน้าก่อนเลยหลายเดือนนะครับ